สวัสดีจ้ามื้อนี้ลุยสานบ้านนาสิพามาเบิ่งน้องลิลลี่กินอะไรคะ
ไก่ดำ
ไก่ดำ
ไก่ดำมีอะไรมั่ง
ใช่ แล้วก็ผักหวานไข่มด
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
ใช่แล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกลวก
เอาแล้วทำไมช้อนไม่อยู่อย่างนั้นล่ะลูก
อืม
อันนี้อะไรไก่ดำ ตุ๋นยาจีนหืมร้อน ไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไม่เคยกินไก่ดำเลย
อ่าลิลลี่ยกขาหน่อยสิไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไอ้
ร้อนนะคะ เป็นไง
มันไก่ต้มธรรมดานะ
น้ำไก่ต้มธรรมดา
อืม
มันก็เป็นไก่ดำนี่มันบำรุงร่างกายไง นี่น้ำมันนี่เขาชดบำรุงร่างกาย อร่อยไหม
อร่อย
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 อืม อืม มันก็ดำจริงๆเนาะ ดำสมชื่อเลย เป็นไงรสชาติ
อร่อย
แย่งกันกินใหญ่เลยเนาะ อร่อยกันใหญ่เลย อืมเสียงหย่ำโจะโจะ อืม เอาไว้ให้น้องนึง
<laughs>
โอ้ยมันดำยันกระดูกมันเลยเหรอ
แม่น
อะไรมันอะ กึ๋น
คอมัน
อาปาก
อ๋อ
อืม อืมขามัน
อะไร
ขา
ตีน
อืม
ขา
ขาเออขาขาขา อร่อยไหมคะ
อร่อยสุดยอด
อร่อยมาก
นั่นก็กระดูกยังดำเลย
อะไรเนี่ย ขอกินปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก อร่อยไหมปลาหมึกอ่ะ
เขาเรียกเฮ็ดหยังก่อน
เห็ดหอม
ฮ้อนใช่ปะ
เห็ดหอมเห็ดหอม ไก่ดำตุนจะกิน
เออ
น้ำจิ้มปลาหมึกก็มีนะลี่ในตู้เย็นลูก อันนี้อะไรนะแกงผักหวาน
มันเป็นหมึกด้วย
ชดแกงผักหวานสิน่าอร่อยแท้ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนี่นะ กินอาหารสูงสูงเหรอกินของสูงเหรอไข่มดแดง โลละสี่ร้อยเด้อค่ะพี่น้องโลละสี่ร้อย
ไม่รู้ซื้อมากี่ถุง
โลหนึ่งอ่ะลูก
ไปซื้อใครมาถามดิ
ตลาดนัดไง
ตลาดนัดอะไร
ตลาดนัดเทพถิต
จังหวัด
ใช่ภูมิ
อำตำบล
ไม่จิ๋ว
<laughs> งั้นขอชิมน้ำมันด้วย
อร่อยปะ
เย็น
ไม่ ต้องกินอีก
ไม่ให้ตีน
อิ่มไปสิ
ขามัน
เข้ามาขาวมันมันเลอะตุ้มเป๊ะเลย
อืม ขา
มันเปื่อยไง
มา
ส้มไก่ดำนี่เนาะ ดำหัวกระดูก
ต้นนานมากเลยไหม
เขาบอกว่า
อันคือส่วน
มันเป็นยาบำรุงเหรอ กินบำรุงร่างกายอะไรพวกน้ำซุปน้ำอย่างมันเนี่ยใช่ปะ
ไม่รู้
เห็ดป่ะ เห็นปะ
อืม
เห็ดนะเนี่ย
กินประจำมาเนี้ยไม่เอา ตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้ว
เป็นไง
เนี่ยน้ำตอนเห็ดตอนตอนมันอันนั้นนะ
<laughs>
เดือดน้ำมันเข้าไปแล้ว
อิ่มแล้วสิแค่นี้กันเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูอีสานบ้านนาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปสวัสดีจ้าอ๋อปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึกเป็นยังไง
เอาคำสุดท้ายกินปลาหมึกหน่อยสิคะ
ผมไม่กินเลย แล้วก็จืดๆนั่นแหละ
ก็จืดที่หนูไม่ได้น้ำจิ้มเนอะ มันก็ต้องอร่อยอยู่ตรงน้ำจิ้มสิ ใช่ไหม
ใช่
อืม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย แค่นี้กันเด้อค่ะ บ๊ายบาย